น้อยนานา วาไรตี้ เรื่องราวดีๆ ที่หลากหลาย
ชมรมตะกร้อได้แต้ม ยี่สิบสิบห้า ครับ คุยได้แต้ม สิบหกยี่สิบ สิบเจ็ดยี่สิบ ชมรมตะกร้อได้แต้ม นักกีฬาเส้นหลัง พักการแข่งขันสองนาทีต่อไปจะเริ่มแข่งขันในเซตที่สองครับ
เวลาขาบอกว่าจะเล่นแห้ง เดี๋ยวเจ๊ต้องหัวไข่มันเป็นนักฟุตบอลเดี๋ยวมันเกี่ยว
สองหนึ่ง คุยได้แต้มสามหนึ่ง คุยได้แต้ม คุยได้แต้ม คุยได้แต้มหนึ่งเจ็ด ชมรมตะกร้อได้แต้ม ชมรมตะกร้อได้แต้ม คุยได้แต้มแปดสาม ชมรมตะกร้อได้แต้ม ออกห้าแปด ออก ชมรมตะกร้อได้ ชมรมตะกร้อได้แต้ม แปดเก้า คุยได้แต้ม
ไปไปเข้าไปเก็บแต้มเก็บไปเดียวเรียบร้อยแล้ว
ชมรมตะกร้อได้แต้ม สิบสิบเอ็ด ออกครับ ออกสิบสิบสอง ลงครับเอ็ดสิบสอง คุยได้แต้ม คุยได้แต้ม ลง คุยได้แต้ม ออกชมรมตะกร้อได้แต้ม สิบสี่สิบสาม คุยได้แต้ม คุยได้แต้ม สิบสามสิบเจ็ด ชมรมตะกร้อได้แต้ม ชมรมตะกร้อได้แต้ม
ได้เสียได้เสียได้ สวย
ชมรมตะกร้อได้แต้มสิบแปดเท่า คุยได้แต้ม คุยได้ ชมรมตะกร้อได้แต้ม คุยได้แต้ม นักกีฬาเส้นหลังครับ นักกีฬาเปลี่ยนแดนครับ
มงมงกันแต้มเดียวกันนี่ไอ้คอยหรือเปล่าเสียงอะไร ใช่ความใช่เป็นได้ เดี๋ยวเสียงอะไรได้ เดี๋ยว เดี๋ยว คุยคุย
นักกีฬาพร้อมแล้ว ศูนย์ศูนย์ ออกคุยได้แต้ม ชมรมตะกร้อได้แต้ม คุยได้แต้ม คุยได้แต้ม สี่สอง คุยได้แต้ม ห้าสอง เสีย เสียครับ สามห้า สามหก คุยได้แต้ม ออกชมรมตะกร้อได้แต้ม ชมรมตะกร้อได้แต้ม คุยได้แต้ม คุยได้แต้ม
ลากไปลากไปกินเองกินเองเชียร์
คุยได้แต้ม คุยได้แต้ม
นิ่งนิ่งให้น้องเขาขยับมาเออสวย
คุยได้แต้ม ชมรมตะกร้อได้แต้ม คุยได้แต้ม หกสิบห้า ชมรมตะกร้อได้แต้ม
ไปแล้วไปแล้ววัน
ฟาว ชมรมตะกร้อได้แต้ม
นิ่งไปนิ่งไปเออละ
ชมรมตะกร้อได้แต้ม
เดียวมือกลางเดียวมือกลางเดียว สวยนะ ไปแล้ว ออกออกเดียวมามาเอา ลากออกมาเหยียบใส่
ชมรมตะกร้อได้แต้ม
สอบสอบสอบ
คุยได้แต้ม คุยได้แต้ม ชมรมตะกร้อได้แต้ม
สวย
คุยได้แต้ม สิบเก้าสิบเอ็ด
นักนักนักเน้น นั่นละสวย ตามแล้วตามแล้ว
ชมรมตะกร้อได้แต้ม สิบเก้าสิบสอง
ตามมันหนุก สวยสวย
คุยได้แต้ม สิบสองยี่สิบ ออกสามยี่สิบ ออก ยี่สิบสิบห้า ออก สรุปผลการแข่งขันในเซตที่สามทีมคุยสามสิบเอาชนะทีมชมรมตะกร้ออำเภอคำเขื่อนแก้วไปด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า ผลการแข่งขันทีมคุยสามสิบเอาชนะไปด้วยคะแนน สองต่อหนึ่ง เซต นักกีฬาสัมผัสมือครับ